มาครับทุกคนโดดแรกๆเช่นเคยนั่นเองนะครับวันนี้นำตะกิวทัตสึยะมานั่นเองนะครับนะทุกคนก็โดน nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจาก 3 ก็เหลือ 2 นั่นเองนะครับนะทุกคน โอ้โห นี่ครับใช้ได้แค่2ครั้งนะ แต่รู้สึกมันจะเร็วขึ้นเล็กน้อยว่ะ หรือเท่าเดิมไม่รู้นะอ๋อผมเอา carry มาทุกทีผมไม่ได้มานะ มันก็เลยดู วิ่งไวๆนะ อ๋อเมืองนี้ ตรงนี้เขาเดือดว่ะ โอ้โห AK ไงเนี่ย แตก สวยจัดเลยโดนหัว ดูดหัวว่ะ ไม่อยากฟาร์มนานนะ โอเคได้ XM8 มา1กระบอก เดี๋ยวตอนนี้จะเล่น AK ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ ฆ่าไปแล้ว1ตัว AK มันน่าจะโดดใหม่นะไอตัวที่เรายิงเมื่อกี้ เพราะยังเกิดได้อยู่ถ้าเล่นโซโล่อะ มาเดี๋ยวเล่น AK แล้วกันไม่ได้เล่นนานละ อย่ามัวหิวอย่ามัวหิวอาม อ้าวไม่มีตัวโดดหรอวะ รอไป1คิวครับต้นเกม ทำไมไม่เงียบอย่างนี้วะเนี่ย ทำไมเงียบจังอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวรอดูก่อนใครยิงผมวะ อื้อหือ เจี๊ยกับแตกทุกคน พันยาก่อนพันยาก่อน อือหือเกือบ เฮียเกือบแตกทุกคน ผ่อนยาแป๊บนึงวงกำลังมา เดี๋ยวเพิ่งมีคนแอบลอยนะ โอ้ย เกือบไป โอ้โหใจเต้นตึบตึบตึบเลยเมื่อกี้เกือบพลาด อุ้ยมีตัวยิงว่ะ มีตัวยิงกันว่ะ โอ้โหวงไกลเกิน ขอเข้าวงก่อนละกัน ดีนะเอา skill carry มา วิ่งไวหน่อย เหลือ13ตัวว่ะตอนนี้ อีกนิดเดียวพวก อ้าวเจอกูดักยิงแน่พวกมึงอะ เดี๋ยวรอพวกมันก่อนนี่ไง นั่นไงผมว่าแล้วมันยิงเราแน่เลยตาแรกอะ ผมว่าน่าจะมีตัวอีกนะอยู่ข้างนอกวงอะ มันยิงใครมาวะ มันยิงเราหรือยิงใครไม่แน่ใจนะ ท้ายเกมแล้วครับอย่างนี้ เก็บไปทีละคิว สวยๆ อุ้ย ทุกคนเอ้ยพลาดว่ะ โอ้โหแม่งเอ้ยมันรอเราอะทุกคนมันรอเราอะนั่นไงมันก็เจอว่ะมันก็ตายเหมือนกันนะครับผมว่าแล้วมันต้องมีคนอยู่นอกวง สุดจัดเลยไหมล่ะ เฮ้ยมีตัวลงวะน่ะ ผมว่ามีนะ AK ว่ะ AK อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเล่น AK โชว์แล้วกันวันนี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะ โอเคเล่น2กระบอกนี้แหละ AK กับทอมสัน คงไม่เจอโอ้โทก้อน ขอเล่นโทก้อนแล้วกันนะครับไม่ค่อยได้จับเลย ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะโอเคประมาณนี้ นั่นไงเพื่อนเจอว่ะ เฮ้ยเพื่อนมึงอย่าพลาดนะ โอเคเพื่อนได้วะ แต่ว่ามันยังล้มอยู่ดิ แสดงว่ามีอีกตี้หนึ่ง มีอีกตี้หนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะ เฮ้ย มีตัวยิงตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะ มีอีกนะ อุ้ยเชี่ย มีตัวหนึ่ง โอ้โหจบเลยแม่งเอ้ยมี2ตัว โอเคเพื่อนชุบพอดีเลยนะทุกคน ตายห่าซะงั้นคิวก็ไม่ได้ เมื่อกี้มันอยู่แถวไหน เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ เก็บปืนก่อน จะได้เล่นลูกซองใหม่ปะวะ นี่ไง AirDrop รถ อยากลองใช้ดูอะ AirDrop รถนะทุกคน ดูดิมันจะ drop รถอะไรรถชีพเหรอ มันมาแล้วทุกคน นี่เลยนะครับ โอ้บิ๊กฟุตว่ะเฮ้ยมีตัว ไม่มัวเล่นแล้วทุกคนไปละ เฮ้ยมันตั้งรอยว่ะ เอาเชี่ยมไปไหนวะ เวอร์เวอร์จัด เร็วจัดเร็วจัดมาดิ อ้าวเหี้ยยิงไม่โดนกู สวยจัด เก็บมา2คิว นั่นไงเจอไรเดนสิ เจอไรเดนเล่นได้เล่นงานโอ้โหดินพันจัด สวยจัดเลยว่ะเจอทีมโคตรดีตอนเนี้ย สวยพี่สวย มีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีอีกนะ แต่เราต้องรอดูว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง โหเด็กมันหัวกันจังวะเดี๋ยวนี้ เสียงยังเด็กๆอยู่เลยนะอ้าวโหมันยิง มันขับรถชนเลยว่ะ เพื่อนมันขับรถชนเลยว่ะ น่าจะเกือบท้ายๆเกมนะเหลือ23ตัวโคตรจะตึงท้ายเกมอ่ะ นั่นไงมันต้องมีคนนั่นไงกูว่าละ เฮ้ยทำไมมันดีดอย่างนั้นวะ ชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยเฮ้ย โอ้ด้านหลัง หลังเพื่อนหลัง โอ้โหหลังยิงว่ะ เบอร์หนึ่งมันหนีอย่างเดียวเลยว่ะตอนนี้ โอ้โหโดนหลังยิงว่ะทุกคน เอารู้ว่ายังไงวะเดี๋ยวรอดูเพื่อนนะครับเรียบร้อยเพื่อนก็แตกไปแล้วนั่นเองนะครับท่านทุกคน ก็เก็บไปแค่2ตัวนั่นเองนะครับนะทุกคนตานี้นะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนั่นเองนะครับทุกคนใครที่ มีคำแนะนำยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะครับ